ป๊าดสามดอกนี่ค่ะ
ดอกใหญ่แท้จ้ะ
แต่ว่าดอกใหญ่แห้ง โอ
อืม้
ยขา
อืม
งามค่ะ โอ้กำลังอยู่เลยเนาะ
เห็ดกำลังโผล่ อืมตัวงามเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้อนี้อีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ เวลาเก่าหมายเก่านี่ล่ะจ้า เรารอเบิ่งสิหมานบ่น้อมื้อนี้ กำลังเข้าป่ากำลังสิแจ้งเด้อจ้ะแต่ก็ต้องใส่ไฟแน่ เพราะว่าแนมพอเห็น ค่อยๆรอๆไปเรื่อยๆมาลุ้นมาชมด้วยกันจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ เสาร์ของวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะสิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปหลุนไปรับชมนะกันค่ะว่าสิมานบอมานี่ แต่เฮ็ดเพิ่นก็ เริ่มสิอันนี้รอฝนเนาะยายเนาะ
จ้า
ดินแห้งค่ะ
ดินหนาแฮะดินก็เริ่มแห้ง
หนาดินแห้งรอฝนเบิ่งค่ะว่ารอบนี้สิเป็นจังไดเนาะ พิกัดกะอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษค่ะ สีโชคสีมานบอไปลุ้นน้ำกันค่ะ กำลังเขาป่า ก็ กำลังสลัวสลัวเนาะค่ะข้างนอกนอกป่าสลัวสลัวค่ะ เขามาในป่าก็ใส่ไฟอยู่เนาะวันนี้เขาป่าซ้ายค่ะ ขอสีแจงแล้วเนาะยายเนาะ ค่ะ ค่ะข้างนอกอะ สลัวแล้วค่ะสีแจงแล้วค่ะ ไปไปลุ้นน้ำกันค่ะ มายายพอแล้วจ้ะ เคลียร์เบิ่งเนาะ
จ้า
เห็นดอกเดียวยายก็เลยลูบเบิ่งจ้ะ
นี่จ้ะกำลังสวยจ้า
นี่ เห็นหัวโปมันนี่ แล้วก็เลยลูบลูบลูบเบิ่งเนาะโอ้ย ตูมงามค่ะยาย
กำลังงามเลยจ้า
อ๋อ อ่ะเอาเลยจ้ะ งามค่ะ โอ้กำลังอยู่เลยเนาะ
เห็ดกำลังโผล่ อืมตัวงามเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวนะยับก่อน อืมแต่ดอกบัวแดงเนาะ
จ้ะ
มีจะมียุมเดียวเนาะยาย เดี๋ยวลองเปิดเปิดเบิ่งอีกก่อนเนาะอุ้ยค่ะโอ้ได้ซ้ำเนี่ยเหรอ งาม ขาหวานเนี่ยนี่ โอ้ย โอ้ยงามเนาะ จุ่ม โอ้งามเนาะ มันกำลังโผล่จ้ะ เห็ดกำลังโผล่เด้อนี่ โดดมาไกลแฮงเนาะ อยากออกอยากออกได้ค่ะเมืองดินเลยค่ะดินแห้งแห้ง ดอก มีสองดอก อืมเห็ดเถาจ้ะ
เห็นบ้านจ้า
บ้าน <laughs> เห็ดเถา
บ้านบ่ทันได้เฒ่าปานใดดอก แต่ได้อยู่แต่ว่าบ่หลายดอก แข็งอยู่
ใบไม้หนาแฮง
ใบไม้แนมบ่เห็นพี่น้อง ปกไว้จนว่าบานเบิด เป็นสองดอกอยู่
มาเบิ่งหมู่นี้กันเนาะมีจักดอกเนาะยายเนาะ โอ้ห่างๆเนาะ
อืมดอกใหญ่
ดอกน้อยก็มีได้ยาย
โอ้หลายดอกอยู่เลย
โอ้ยฝน ฝนอะไรเนี่ย
เจ้าของเพิ่นมากินเหรอ
เจ้าของเพิ่นกำลังนำไป
ไปเฮาต่อ
นี่ดอกน้อย
จ้ะนี่
อืมงามเนาะ แต่หน่อยบ่แม่นตอนนี้หลายเติบอยู่เด้อ
หลายเติบอยู่ ดอกนี้เพิ่นกินไปเนี่ย อืม จุ่มหน่อย
นี่เด้ โอ้กำใหญ่หนึ่งจ้ะ รวมกัน โอ้บ่น้อยเด้อเนาะหมู่นี่
จ้ะกำนึง
ไปลุ้นต่อจ้ะ
ต่อต่อเฮา
หมู่นี่แบบ ยายๆเนาะยายเนาะ ไปโอ
โอ้เบิ่ง้
ยายไปเรื่อย ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ดอกใหญ่ดอกน้อย
โอ้
สมกันไป
ผสมปนกัน
คุณ บานเลยจ้า
หลอกก็บ่เห็นเนาะเมื่อวานก็ได้
แต่ก็แข็งดีเลย
เฮ็ดเพิ่น
ว่าคือสิว่าท่านบ้าน
ก็สิบ่ทันอยู่ คือจั่งใดเนาะ
ตุ่มอยู่ว่าแน่บ่เห็นมา
ใบไม้นะ
ตักข้างของคนได้บ่
ข้างในจ้ะ เอ้า
เนาะ
เอ้าข้าง
ถ้าไหนบัก ไหนบักแดง <laughs> จิ้มมาลง
สามดอกหมด โคนด้วยกันเนาะยายเนาะ อันนี้ ปลาลกคกมันหลาย ดอกเพิ่นเลยบ่ใหญ่ ไปลุ้นต่อจ้ะ อุ้ยฝนลีนมาแล้วค่ะ จากฝนบ่ตกมาหลายมื้อเนาะยายเนาะเอ้าตกลงมาเบิ่งค่ะเพื่อ
จ้า โอ้เริ่มบินมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยเพื่อเฮ็ดอยู่ขึ้นมาอีก
แมน
แต่ว่าจักสิหาต่อหรือสิอวยเนาะค่ะมื้อนี้
จ้า
จังใดก็ เบิ่งไปนำกันค่ะ ย่อยมาแล้วยายลงเม็ดแห้งแล้ว
ไปหาอวยลงไป
ไปอวยอวยอวยไปหารถก่อนค่ะ
ไปลงไปเลาะๆไปหาลงก่อนแล้วจังเลาะๆเบิ่ง
สิ เบิ่งสถานการณ์ก่อนสิรอต่อหรือว่า สิกลับ <laughs> ใส่ยายเฮ็ดได้หลายปานใดล่ะ
มาเนี่ยก็กลับ นี่ก็ได้หลายเติบแล้ว
ไหนมะ
โอ้ เราเก็บไปเรื่อยๆก็ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง
โอ
อ่า
้
นี่
โอ้ งามอยู่ค่ะมื้อนี้
หลายเติบอยู่
เฮ็ดมื้อนี้บ่ทันได้จัดกระตาเนาะ
จ้ะนี่
งามอยู่
งามอยู่บ้านเนี่ยตุ้มเนี่ยพี่น้อง
เฮ็ดมื้อนี้ ไปไปเบิ่งกันถ้าย่อยแห้งเฮาก็เมื่อเนาะ
พอได้กินได้แกงอยู่
ได้แกงอยู่ค่ะมื้อนี้
มันมันอยู่จ้า
ค่อยว่ากันถ้า
เพื่อมันหัว
ย่อยแห้งเฮาก็กลับ เบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ไป ดีค่ะถ้าแม่นตกมา ดินสิได้บ่แห้งเนาะ
จ้า
ขนาดบ่ตกมาจักมื้อดินแห้งแล้วเนาะยายเนาะ
หนาดินแห้งเด้อพี่น้องดินทราย
แม่นค่ะไปโอ้ยฝนก็รินเนาะยายเนาะ
จ้ะฝนเริ่มรินมา
โอ้นี่จักดอกเนาะหมู่นี่เฮ็ดอยากออกเนาะค่ะเพิ่นแห้งให้บ่ดินเพิ่นแห้งนี่จักดอกยาย
มีสี่ดอก
หอยทากบ่หอยหรือกิ้งกือบ่นี่ไปไปเบิ่งทางพุ่นหนูเห็นไว้อยู่
สี่ดอก จ้ะ
ได้ก่อนนี่บ่
ดอกน้อย
จะแม่นอยากออกเนาะ
ดินกำลังแห้งฝนกำลังสีหอยมาพี่น้องเอ้ย
มาแล้วค่ะฝน
มาแล้วมาแล้วเริ่มรินมาแล้ว
เริ่มแรงแล้ว เริ่มตกมาแห้งแล้วโอ้ย
หางยาวจ้ะ
ดินหัดขาพะเนาะ
อืม
แหน่ก็ต่ำตึกตึก
โอเค ถือแต่หางใหม่
แม่เอ้าดึงเลย
อ๋อ ฟอดฟอดฟอดอืมนั่นได้อยู่ตัว
อืมได้อยู่ขางามอยู่ค่ะ
ดอกมีแนวแค่นี้จังหน่อย
นี่ดิดอกนี่
ขาคน
ไปหน่อยมาแห้งละพาดสามดอกนี่ค่ะ
ดอกใหญ่แท้
แต่ว่าเห็นอยู่แค่สามดอกเนาะยายเนาะพาดหมู่เพิ่นไปใส่บ่หาใส่ก็บ่มีอืมงามเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะอืมดินกันแน่นจักสิออกไปใส่แน่เนาะยายเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าดอกใหญ่แห้งอืมโอ
อืม้
ยขา
อ่ะดอกนึงอยู่นี่
ใช่ละว่าแม่นเหยียบหรอโอ้ยเกือบเหยียบ
ไป
นี่โอ้ยเกือบเหยียบ
เกือบเกือบแล้วพี่น้อง
เนี่ยกำลังฟูขึ้นได้ดอกเห็นอยู่สามสี่ดอกนี่ค่ะหมูนี่ว้าวขาไปใส่
โอ้ ยขาดจ้ะ ขาขาด
ขาหักเปาะ
จ้ามื้อนี้มาหาเห็ดกับหมานอยู่ได้หลายอยู่พี่น้องมันหมานจ้าสิได้อวยเมื่อไรเด้อมื้อนี้
ฝนไหลเนาะจ้ะ
จ้าฝนก็เริ่มตก
ฝนตกลินมาไหลค่ะวันนี้ก็ออกป่าสวยแน่ค่ะวันนี้วันหยุดเนาะค่ะ
จ้ะ
เขาป่าก็ขอดสีแจงแล้วค่ะก็เลยออกสวยแน่
จ้ะ
คลิปนี้ก็มาอยู่โอ้ยดอกงามเลยถือว่ามาอยู่เนาะยายเนาะ
จ้ะขายาวๆเด้อจ้ะคือเก่าเลยจ้า
ค่ะ ขายาวดอกใหญ่คือเก่าค่ะคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์ในเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ พาหาเห็ดปวกคือเก่าล่ะค่ะ
จ้า <laughs>
<laughs> พารอบบ้านนี่ล่ะค่ะ หาไปเรื่อยๆเนาะ มื้อหมานมื้อบ่หมาน
จ้า
มื้อหมานน้อยหมานหลายค่ะ ไปกลับบ้านเฮายาย ฝนรินมาไล่ค่ะ คือสิตกเบิดมื้อล่ะค่ะมื้อนี้